สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้ผมเก็บบ้านนะครับ ได้กล้องดิจิตอลสมัยก่อนมานะครับคุณผู้ชมครับ ผมน่าจะประมาณสัก20 10กว่าปีเกือบจะ 20 ปีนะครับ ที่มีกล้องตัวนี้แล้วก็เก็บไว้ไม่ได้ใช้เลยนะครับ วันนี้เจอนะครับ ก็เลยเอามาลองชาร์จแบตดูนะครับ เอามาชาร์จแบตดูแล้วเอามาลองเปิดดูก็ใช้ได้นะครับ แต่มันเป็นภาพที่ไม่ชัดนะครับ เป็นภาพออกโทนสีแดงๆนะครับ การชาร์จแบตก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบ หาปลั๊กทั่วๆไปปลั๊กที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วๆไปที่มันเสียบเข้ารูนี้ได้มาเสียบชาร์จได้เลยนะครับ ผมไม่มีให้นะครับ ถ้าท่านใดจะซื้อนะครับ ก็ไปหาซื้อปลั๊กตัวนี้เอาเอง เพราะว่าผมไปยืมสายของตัวอื่นเอามาลองชาร์จแล้วไฟมันเข้านะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แบตยังเก็บไฟอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องดิจิตอลยี่ห้อ Sony รุ่น DSC W200 นะครับ เป็น CyberShot นะครับ Sony CyberShot นะครับ ชื่อรุ่นว่า DSC W200 นะครับ นี่ครับชื่อรุ่นนะครับ สภาพเครื่องก็ยังคงสวยงามนะครับ ไร้ร่องรอยนะครับ ไม่มีร่องรอยเลยนะครับ ตัวนี้ถ่ายภาพได้ความละเอียด 12.1 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอที่ความละเอียด Full HD นะครับ 1080p นะครับ เลนส์ไซส์นะครับ ตัวนี้เลนส์ไซส์นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ memory stick นะครับ มี memory stick 1 กิกนะครับ อยู่ในนี้ แล้วก็มีนี่ครับ เป็นเจ้าแบตเตอรี่ของมันเลยนะครับเดี๋ยวแบตเตอรี่แท้ๆของตัวมันเลย เดี๋ยวผมจะลองใส่แบตเตอรี่แล้วก็เปิดให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ คุณผู้ชมครับใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันดูนะครับ นี่ครับ เปิดเครื่องติดนะครับ เปิดเครื่องติดแต่ภาพจะออกเป็นโทนสีแดงๆนะครับ มันจะให้ตั้งเวลานะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องตั้งก็ได้นะครับ ผมไม่ตั้งนะครับ นี่ครับเป็นออกโทนแดงๆแบบนี้นะครับ คุณผู้ชม ก็แต่สภาพเครื่องโดยทั่วๆไปนี่สวยงามนะครับ เครื่องเปิดติด แต่ออกโทนสีแดงๆนะครับ คุณผู้ชมครับ ออกโทนสีแดงๆแบบนี้นะครับ เมนูต่างๆนะครับ ก็เลื่อนได้เลยนะครับ นี่ครับผมเลื่อนให้ดูนะครับ ก็นี่ครับเลื่อนเมนูต่างๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับเลื่อนเมนูต่างๆให้ดู ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เลื่อนมาเลื่อนมานะครับ อันนี้ก็คือปุ่ม home มันนะครับ ปุ่ม home กดปุ่มเข้าไปนะครับ เป็นปุ่ม home อ่ะอันนี้เข้าปุ่ม Home นะครับ อันนี้คือปุ่ม Home นะครับนี่ปุ่ม Home กดปุ่ม Home เข้าไป อันนี้คือปุ่มเมนูนะครับ แล้วก็เปิดแฟลชเปิดอะไรได้หมดเลยนะครับ ซูมได้นะครับตัวนี้ ซูมได้ 3x นะครับ3 optical zoom นะครับ 3x optical zoom นะครับ ถ่ายได้แต่ภาพจะออกโทนสีแดงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกท่านดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบถ่ายให้ทุกท่านดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงทำไมมันออกโทนแดงๆเอาลองถ่าย นี่ครับ ภาพที่1ภาพที่2นี่ครับ เป็นโทนออกแดงๆนะครับ เดี๋ยวจะเปิดไฟล์ให้ดูนะครับ ไฟล์ภาพที่ถ่ายได้ก็จะประมาณนี้นะครับ แดงๆนะครับ ออกแดงๆ ผมก็ไม่รู้ว่ามันสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ มันน่าจะเก่ามากแล้วก็ไม่ได้ใช้นะครับ มันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือกล้องวิดีโอ SONY CYBER SHOT DSC W200 นะครับ ตัวนี้ความละเอียด 12.1 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ถ่ายวิดีโอได้ 1080p หรือว่า Full HD นะครับ ใช้งานได้นะครับ แบตเตอรี่เก็บ ใช้งานได้เพียงแต่มันเป็นออกโทนแดงๆนะครับ ต้องแจ้งคุณผู้ชมก่อนนะครับ ออกโทนแดงๆแบบนี้แหละครับนี่ดูเอาเลยนะครับ เป็นแดงๆ ก็ขายให้ช่างเอาไปซ่อมนะครับ เอาไปปั้นต่อนะครับ หรือใครจะเอาไปขายต่อก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่กล้องดิจิตอลสมัยก่อนกลับมาได้รับความนิยมกันนะครับ ผมก็เลยไปเก็บบ้านเห็นก็เลยเอามารีวิวขายให้ทุกท่านได้รับพิจารณากันนะครับอ่ะใช้ได้แต่นี่นะครับคุณผู้ชมแดงๆนะครับ ภาพออกโทนแดงๆ ผมก็ไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ขายถูกๆให้ทุกท่านเอาไปปั้นต่อเอาไปซ่อมเอานะครับจะขายราคา 700 บาทนะครับคุณผู้ชมครับไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ